ไปสร้างเนื้อเยื่อใหม่ ไปทำให้เกิด ความยืดหยุ่นของเส้นเอ็นต่างๆทำให้ผิวหนังในแข็งแรงนะคะ ซึ่งสมัยก่อนก็ใช้อาบก็ได้ ผิวพรรณก็จะสวยนะคะ ต้มกินเนี่ยก็จะทำให้ผิวพรรณนี้มีความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้เกิดความกระชับในผู้หญิงนะคะ อันนี้ก็เป็น สิ่งพื้นฐานนะคะ สิ่งพื้นฐานที่เคยมีในอดีต แต่ว่าบ้านเราเองเนี่ยเราลืมที่จะเห็นคุณค่าเหล่านี้นะคะ
เพราะฉะนั้นยีหุ้มเนี่ยผู้หญิงใช้นั่งคล่อม
ค่ะ
ผู้ชายใช้ไปสมานแผลตามบาดแผล
อ่า
ผู้ชายอย่าไปใช้สลับกัน เดี๋ยวมันจะผิดที่ผิดทาง
เออ
นะฮะ
<laughs> ใช้ให้ถูกอีกชนิดหนึ่ง
และอีกอันหนึ่งอีกต้นหนึ่ง
ค่ะก็เป็นสมุนไพรแม่ห้าง32ผัว อันนี้ก็จะช่วยระบบภายในของผู้หญิงนะคะทำให้มดลูกเนี่ยชุ่มชื้นบำรุงหัวใจเลือดลมดีอันนี้ก็สรรพคุณไม่แพ้กันนะคะก็จะไปจัดแสดงกันในงานนะคะยังมีสมุนไพรอีกหลายชนิดเลยนะคะงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่11นะคะปีนี้บอกว่าจัดภายใต้แนวคิดการแพทย์แผนไทยหัวใจการดูแลสุขภาพจัด
ครับ ครับ
3-7 กันยายนที่ฮ6-8 Impact เมืองทองธานี
ครับ
ในงานเนี่ยมีนิทรรศการมีเรื่องของการสอนอบรมการนวดด้วยนะคะแล้วก็มีสมุนไพรที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมีการแจกต้นสมุนไพรไทยนะคะวันละ300ต้นด้วย
ครับ สุดยอดแล้วละครับสมุนไพรไทยนะฮะ มาต่อที่เรื่องของพ่อหนุ่มคนหนึ่งนะครับอายุ42ปีแล้วเป็นหนี้นอกระบบ
อืม
โอ้โหแล้วไม่รู้จะทำยังไงเจ้าหนี้เนี่ยตามทวงนะครับตัดสินใจเข้าร้านสะดวกซื้อ ไปหยิบสินค้าของเขา แล้วก็ไปบอกพนักงานว่าผมขโมยของแจ้งตำรวจมาจับให้หน่อย
อืม
พนักงานเขาไม่รู้จะทำไงเขาต้องไปแจ้งตำรวจมานะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางนะครับมีหนุ่มคนหนึ่งอายุ42ปีนะฮะ ไปนี่นะฮะเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ไปหยิบ โลชั่น2หลอดหลอดละ80บาทนะครับ นี่แล้วตำรวจก็พามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพราะว่าแม้ว่าพนักงานจะเห็นว่า ไม่ได้ขโมยของไม่ได้ตั้งใจขโมย
อืม
แต่มันเป็นคดีอาญายอมความไม่ได้นะครับตำรวจก็พามาทำแผนมาดูจุดนะครับผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเด่นดวงเกาะอายุ42ปี บอกว่าตัวเองขโมยโลชั่น2หลอด ราคาหลอดละ80บาทนะครับ โอ้โหพนักงานนี่แบบมึนงงเลยว่าอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นนะฮะ ก็ต้องไปแจ้งตำรวจนะครับแล้วก็เขาก็เปิดเผยถึงสาเหตุที่เขาตัดสินใจทำอย่างนี้ก็เพราะว่า ติดหนี้นอกระบบ นะฮะติดหนี้นอกระบบ เดี๋ยวลองไปฟังเขาหน่อยนะครับ
เอารถไปจำนำเขาแล้วก็ ไปขโมยรถที่จำนำมาออกมาแล้วก็ไปจำนำต่อ ตอนนี้ก็เป็นหนี้รายวันก็เป็นหนี้รายเดือนอีกเจ้าหนึ่ง
ไอ้เงินกู้นอกระบบเนี่ยเหรอ
ทอง ประมาณ สลึงนึงเขาคิดประมาณ 7,000 กว่าบาท
เก็บวันละกี่บาท
เก็บวัน130ไม่รู้จะทำยังไง
คุณเด่นดวงเกาะอาชีพหาของเก่าขายนะครับมีรถจักรยานยนต์อยู่คันหนึ่งทีนี้พอไม่มีเงินก็เลยไปกู้นายทุนนอกระบบนะฮะ ก็ไม่มีรถจักรยานยนต์แล้วที่จะไปขี่หาของเก่านะครับไม่รู้จะทำยังไง
อืม
เงินก็ไม่มีใช้หนี้ไปเอารถคืนมา ตัดสินใจไปขโมยรถจักรยานยนต์ที่ตัวเองเอาไปจำนำกับนายทุนเนี่ยออกมา แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ที่ขโมยมาได้ เอาไปจำนำกับนายทุนอีกคนหนึ่ง
อืม
ก็เลยเป็นหนี้นอกระบบ2ต่อนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็ตามเก็บรายวันวันละ130 บาทนะฮะ ตัดสินใจแบบนี้เลยเข้าร้านสะดวกซื้อขโมยของเลย
อืม
แต่ไม่ได้เดินออกจากร้านขโมยของแล้วไปให้พนักงานบอกว่าผมขโมย
ค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าเหตุ
ครับ